ครับวันนี้เรามาส่งเครื่องเสียงชุด ประมาณ 90,000 กว่าบาทนะครับ เป็น 4x8 นะครับ มาดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้าง ครับมีแอมทาราโปร8นะครับ 18 นิ้วข้างละ3แล้วก็ TX 2004ครับครับ12ข้างละ4คอสทาดา EQ ของ Microtech ครับ ไมลอยอะคูติกกับ Microtech ปักคมสัน แล้วก็มิกแคปล่าครับ12 Channel ครับ แล้วก็พร้อม rack ครับ เป็น rack ไม้ครับ ในชุดพระอาจารย์ครับที่แรกไปบอกว่าจะเอาชุด 4x4 ครับ พอไปถึงแล้วเสียงประทับใจอาจารย์เลยเพิ่มอีกครับ อันนี้เราก็ สายสัญญาณ CM อย่างดีครับผม อาจารย์บอกไม่ต้องเก็บสายครับเอาแบบนี้เลย
เพราะว่าเห็นอยู่น้อยมันว่านะว่าแจ็คขาดสองโล
นี่ครับ ครับนี่เป็น
ขึ้นว่าแจ็คอยู่ในเครื่อง
เครื่องพระอาจารย์นะครับ สายลำโพงเส้นละ15 เมตรครับ4เส้นครับ ลำโพงจะเป็นมือ2นะครับเป็น W 100นะครับพร้อมดอก2242เสียงกลาง12 นิ้วครับ ค่ายเอบุรีรัมย์ ครับ จะเป็นประมาณนี้นะครับ ครับ ครับนะครับเป็นชุดเครื่องเสียงประมาณนี้ครับ จะให้ดูภาพมุมกว้างครับ ครับ จะเป็นเซต 4x8 นะครับ 4x8 นี่ครับ ผมส่งกันที่วัดป่านะครับสำนักสงฆ์ครับ ครับ ฝากติดตามคลิปด้วยนะครับทางช่อง ร้านเซฟมิวสิคขอนแก่นนะครับเดี๋ยวเราจะ ทดสอบเสียงอีกหนึ่งคลิปนะครับ ครับตอนนี้ก็กำลังจะ test แล้วนะครับงั้นต่อเนื่องเลยครับเราไม่ตัดคลิปครับ
สิบ่ขอเหตุผลที่เศร้าฮักกัน อาจบ่มีมื้อนั้นอีกแม่นบ่ ถึงอ้ายสิฮักแต่ถ้าเจ้ายังฮักต่อบ่มีเหตุผลที่อ้ายสิดึงเธอไว้ ไปฮักกับเขาให้มันแล้วมันทุกข์ บ่ต้องมาฝืนว่าเป็นหยังฮักกับอ้ายถึงอ้ายสิเจ็บเจ็บเบิดหัวใจแต่อ้ายยังไหวเพราะอ้ายทำใจมาโดน อ้ายสิบ่ฝืนสิบ่ขวางสิเปิดทางให้เจ้าฮักเขาอ้ายสิบ่รั้ง สิอดเอาถ้าเจอเขาก็ขอแค่บอกกันมา อ้ายทำใจแล้วล่ะ ตั้งแต่เห็นเจ้าเปลี่ยนไป อ้าย ใจแล้วล่ะ แต่ที่อ้ายยัง
อันนี้ใช้ไฟโซล่าเซลล์นะครับ น่าจะลองเต็มที่ไม่ได้ครับ เพราะว่าอาจารย์ยังไม่ได้ใช้เครื่องปั่นไฟครับ อันนี้ใช้ไฟโซลาร์เซลล์ไปก่อนนะครับ เนี่ย อาจารย์เพิ่นใส่ไฟโซลาร์เซลล์มันบ่พอปานใด นี่เป็นซั่นล่ะ
บ่ติด
ติดไป เครื่องตัวใดครับ เครื่องตัวใดครับ
ปลั๊กไฟแล้วบ่เนี่ย
เครื่องปั่นครับ เครื่องปั่น
เครื่องปั่น
ปลั๊กไฟโซล่า
เครื่องปั่นตัวใดครับ
เครื่องอะไรวะ
ปลั๊กไฟยัง
ครับ อันนี้จะเป็นเครื่องปั่นนะครับ เพราะว่าจะเป็นวัดป่าครับ อยู่บนภูเขา โอเคนะครับ จะประมาณนี้ครับผม ฝากติดตามทางช่องร้านเซฟมิวสิคขอนแก่นด้วยนะครับ